ใครที่อยากเล่นเพลง Romance de Amor ได้แต่ไม่ชอบอ่านโน้ตต้องดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอนอิมชันทาวนะครับจากเพจ The Ant guitar ครับที่นี่มีแต่กีตาร์เสียงดีครับวันนี้มีเพลงคลาสสิกมาชวนเพื่อนเล่นครับอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการนักแต่มันจะเป็นเรื่องที่ถูกใจสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านโน้ตแต่อยากเล่นเพลงนี้ได้ครับชื่อเพลงว่า Romance de Amor ครับผมมือขวาเพื่อนๆเป็นแบบนี้ครับเตรียมเลยฮะโป้งนางเนี่ยคู่กัน กลางชี้ไล่ตามขึ้นมาเพลงนี้อยู่ในอัตราส่วน 3-4 แปลว่าใน1ห้องจะมี3จังหวะเพื่อนๆต้องนับเป็น 1 2 3 1 2 3 feeling แบบนี้นะฮะ จังหวะที่1เนี่ยมันจะเป็นนิ้วโป้งกับนางเล่นพร้อมกันครับ 1 2 3 1ในแค่นี้ให้ชินกับเพื่อนๆต้องรู้สึกกับจังหวะ 3 4 ครับ 1 2 3 1 2 3 และในเพลงเขาจะเกาแบบนี้ครับ1และและ2และและ3และจังหวะที่ลงเบส 2 3 1 2 3 1 สังเกตว่าจังหวะที่เป็นตัวเลขจะเป็นนิ้วนาง นะแล้วก็จังหวะที่1ทุกครั้งจะต้องลงเบสพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันจะลงคู่กันในจังหวะที่1เสมอ 1และและ2และและ3และและ1กลางกระชี้เป็นและและครับซ้อม feeling นี้ให้ได้ก่อนถ้ามือขวาได้แม่นแล้วเนี่ยใส่มือซ้ายครับเมโลดี้ครับเริ่มที่สาย1ช่อง7โดยนิ้วก้อยครับเล่นเลย1และและ2และและ3และและ1และและ2และและ3และและ1เริ่มได้กลิ่นแบบความเป็น Spanish แล้วใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดคือเพื่อนต้อง accent ครับ1 2 3 1 2 3 1โอเคเสร็จแล้วย้ายไปมันจะย้ายในแนวนอนครับจากนิ้วก้อยที่สาย1ช่อง7จะเป็นนิ้วกลางที่สาย1ช่อง5นิ้วชี้อยู่สาย1ช่อง3เอาแค่นี้ก่อนครับยังไม่ต้องเล่นเต็มเพลงครับเอาให้ได้กลิ่นคร่าวๆก่อน1 2 3 1ไป2 3 1นิ้วกลางเป็นจังหวะที่2นิ้วชี้จังหวะที่3ทีนะ1 2 3 1ไป2 3จังหวะที่1ยังอยู่ที่นิ้วชี้ และย้ายไปที่สาย1ช่อง2ครับเริ่มต้น1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 ตรงนี้เป็นสายเปล่าสาย1
มาตรงนี้เป็นสายช่อง3
แล้วนิ้วก้อยมาอยู่ที่สายช่อง 7 แล้วก็ย้ายไปช่อง 12 ครับ ช่อง 12 อยู่ตรงจังหวะนี้ครับ 1 2 3 1 และจากช่อง 12 นะ ช่อง 10 นะ ช่อง 8 ยังเป็นสายเปล่าอยู่นะ แล้วลงจังหวะนี้ค่อยทาบ เพราะนั้นนิ้วก้อยมาก่อน 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 ก็คือก้อยนางชี้มันทาบอยู่แล้ว แล้วก็ชี้นางก้อยวนไปวนมา แล้วก็ย้ายมาทาบที่ช่อง 7 นะครับ ดีด 6 กับ 1 พร้อมกัน มันคือ B7 น่ะ ทาบทั้งหมด 6 เส้นที่ช่อง 7 และนิ้วกลางอยู่ที่สาย 3 ช่อง 8 ครับ เล่น นี่คือจังหวะที่ 1 1 และเสร็จแล้วก็นิ้วนางเติมที่สายช่อง 8 ไม่ต้องมีเบสแล้วนะ เบสมีจังหวะแรกคือจังหวะนี้ครับ ตั้งตั้งตั้ง แล้วยกออก นิ้วก้อยไปอยู่ช่อง 11 ครับ พร้อมเบสครับ ผมพูดถึงสาย 1 อย่างเดียวนะ เริ่มที่สาย 1 ช่อง 7 ซึ่งทาบอยู่แล้ว เป็นสาย 1 ช่อง 8
เล่นด้วยนิ้วนาง
ยกออก แล้วก็ย้ายไปอยู่ช่อง 11 พร้อมกับเบส สังเกตว่าเมโลดี้เสร็จแล้วต้องมีตึ้งตึงตามตลอดนะครับ และแล้วกลับมาช่อง 8 ยกนิ้วนางออก แล้วกลับมาจุดเริ่มต้นดีครับ เรากลับมาตรงนี้ก็คือที่สาย 1 ช่อง 7 แต่ที่นี้เล่นทีเดียว 1 และ 2 และ 3 และ 1 และ 2 และ 3 และ 1 นี่คือ B7 ครับ นิ้วชี้ที่สาย 5 ช่อง 2 นิ้วกลางที่สาย 3 ช่อง 2 นิ้วนางที่สาย 1 ช่อง 2 ครับ แล้วก็เกาขึ้น 2 และ 3 และ 1 นิ้วก้อยเพิ่มมาช่อง 3 จังหวะที่ 1 อยู่นี่ 1 และ 2 และยกออก เสร็จแล้วเป็น E minor E minor อยู่อย่างนี้ใช่ไหมนิ้วชี้อยู่อย่างเงี้ยก็กดค้างไว้ย้ายนิ้วกลางขึ้นไปครับ เมโลดี้มันคือสาย 4 5 และสาย 6 อ่ะกดไปที่ช่อง 3 ครับ แล้วก็ลงคอร์ด E minor 6 3 2 1 นี่เพื่อนๆครับ ค่อยๆดูช้าๆ เล่นต่อเนื่อง ไม่ต้องเล่นทั้งเพลงหรอกครับ วันหนึ่งเจาะทีละส่วนทีละส่วน แล้ววันที่เราคล่องแล้วเนี่ย ค่อยๆเชื่อมต่อกันเล่นให้ smooth ที่สุดครับ ให้มันคล้ายๆผมเนี่ยแหละครับน้ำหนัก dynamic การตีความนี้แล้วแต่อารมณ์ของทุกคนแต่ทางนิ้วมันประมาณนี้ครับ ขอทุกคนเล่นอย่างมีความสุขครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ